มีซอง service ด้วย
ก็ของจริง จากเกาหลีว่ะ
เกาหลี
เฮ้ย จริงดิ สวยมาก สวยมาก ไม่ได้ ไม่ได้ เปียกบอเงิน สวยมาก เท่าไหร่นี่ กลิ่นเจ๊กมาก เฮ้ย
ต้องถามเจ้าตัวเองนะครับว่าราคาเท่าไหร่
โทรไปถาม สวยมาก จักบาทนี่
จะโทรถามเบิ่งเลย
มา คุณเล็กดูอะไรไหมนี่ เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ ป้า พี่น้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผ่านไลฟ์สด ในพยาน 5,000 ท่าน ขอบคุณครับ
ได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวยแห้ง ขอบคุณนะครับ ผมจะใช้เลยวันนี้ ผมจะใช้เลย ผมจะใช้ตัวนี้ ผมจะใช้ตัวนี้ ใช้เลยดีกว่า
สีเขียวเหนียวซับ
เปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะ เปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะ แรงมาก พี่น้องคอยบอกหัว จักบาท บอซ่าส้น เปลี่ยนเป่าละกัน วาสนาเรานี่มันก็ ไม่เห่อเลยนะ ไม่เห่อมาก ไม่ค่อยจะเห่อเลยเท่าไหร่นะ มันใส่ได้อีกไหมนี่ Priority จบแล้ว yes และเงิน100 บาท เงินเยอะมากเลย เฮ้ยเข้ากันอยู่นะนี่เข้ากันไหมนี่ เป็นลายอ่านเหมือนกัน ขอบคุณด้วยครับ ให้พี่เบสขึ้นไลน์ด้วยหน่อย เบสอยู่ไหมวะโทรหาเบสดีกว่า มันต้องโทรหานายยังไงอ่ะ แต่ผมโทรหาอีกเครื่องโทรศัพท์เครื่องไหนวะ นั่งอยู่ใส่
สนใจยาดมสั่งได้เลยจ้า กระเป๋าใบละหมื่นและเงิน100 บาท
เท่าไหร่นะ
คอมเมนต์มาว่ากระเป๋าใบละหมื่นและเงิน100 บาท
เบสเลิกงานนี่มันนางอยู่กองถ่ายเมื่อเห็นนั่งทำงาน โทรหานางก่อน หรือว่าอยู่ในกองถ่ายอยู่หรือเปล่า
มาคนดู 7,300 คนแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณ นั่งอันนี้มั้งนั่งอยู่ในกล่องถ่ายมั้ง เลิกงานยังจ๋า ฮะแล้วไปร้าน เล่าได้ไง อ๋อ ไปกับใครนะ ฉันอยู่ออฟฟิศฉันอยู่บ้านนี่แหละ ไลฟ์อยู่ แล้วไป เออ แล้วไปกับแม่นุ้ย ไปกับพี่นุ้ย พี่ตั้มพี่ตั้ม พี่แก้ม พี่กัน
อยู่หลายคนหลายคน
โอเคโอเคปลอดภัยใช่ไหม ปลอดภัย
อยากได้ไอโฟน17บ้างอ่ะ เดี๋ยวไว้มาเจอไว้มาเจอ
โอเคโอเค
เสียงคันดังในร้าน
โอเคโอเค ถึงมาโทรมาเด้อ
เจอกันเยอะ
โอเคโอเค ครับผม ไปเที่ยวร้านเราเซป่ะ ล่าสุด ไปกับพี่นุ้ยสุจิตากับใครพี่กัน พี่อะไร
พี่ตั้ม
พี่ตั้ม พี่ตั้มเดอะสตาร์บอกเป็นตั้มเดอะสตาร์บอกพี่ตั้มเดอะสตาร์ใช่ไหม กับรายการด้วยกันมูน่าเป็นแต่ดารา มู คือมันเขาเล่าแบบเนี้ยคือผมก็เป็นแบบอินฟูทางอีสานเนาะแต่ว่าเบสเขาจะเป็นแบบ feel แบบ มีแต่พี่ๆดาราเนี่ยพี่เมื่อกี้ก็พี่แก้ม
พี่แก้มเดอะสตาร์
พี่แก้มเดอะสตาร์ เขามีแต่แบบเขาเป็นดาราแหม่พี่เราเนอะบอใครก็เป็น ดายังล่ะ ดายัง เขาจะเป็นดารา
เฮากับดาราคือกันออกภาพยนตร์หลายหลังอยู่
อย่าไปหากินเหล้าเด้อ รถตู้ไปรอรับส่งใช่ไหมจ๊ะ น่าบอกกินดอก น้าไม่ค่อยกินหรอก น้าไม่กิน น้าไม่สิกินเนาะ เจ้าก็เป็นดา เจ้าก็เป็น ดารา นางเป็นนางเอกเลยนะเอกช่องทีวีเลยนะ ดาริงโอ้เขาเป็นดาราเราเป็นดาริงเราเป็นดราม่า <laughs> เฮ้ยหนีไปเที่ยวร้านเหล้าเฉยงง แต่เขาแบบรุ่นพี่เขาแหละ เขาไปกับรุ่นพี่เขานั่นแหละ เข้ามากับ
วันที่จะมาทำร้านขายที่วัน แต่ว่าอาจจะ ร้านขายเขาบอกว่า
ขออนุญาตทาครีมนะครับ หอมหอมเนาะ
อย่างนะปั๊บ
อยากได้ยาดมกระปุกใหญ่
ขี้เมียคือหอม
<laughs> มีแต่คนอยากได้มีแต่คนอยากได้มีแต่คนแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีแต่คนอยาก
limited limited
limited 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 ขับรถไปหาเลย อยู่กรุงเทพเดินทาง7 ชั่วโมง อิจฉาเขาได้ไปว่ะ อยากไป ไม่ใช่อะไรนะอยากไปอิจฉา อยากไปน้ำ สิพี่หึงหวงให้หยัง อย่าไปม้วนน้ำมูน้ำพวกตัว พี่หึงหวงเราเห็นหยังเนาะ เห็นเพื่อนม้วนอย่าไปม้วนน้ำเพื่อนเด้เห็นมากระได ใครก็อยากม้วนน้ำขยะน้ำหมวกไปนะ อยากม้วนอยากม้วนกับเพื่อนอยู่นะ เมื่อกี้ทาสีเลยวะ
สีชมพูครับ
เออแล้วมันแบบเป็นกลิ่นแบบ อยากไปน้ำอยากไปน้ำอยากไปน้ำดี กรุงเทพแค่ปากซอยโอ้พี่ พี่ครับพี่ครับกรุงเทพมันก็คือ
รถเหลืองอย่างน้อยก็3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
โอ้ 3 ชั่วโมงก็คือคุณก็เก่งแล้วนะฮะคุณอาจจะ เด็ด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 นะฮะ
มิดใหม่
มิสไมนะฮะ มิสไมนะฮะ ฉันทาสีเมื่อกี้ฉันทาสีอะไร
เมื่อกี้บอสทาสีชมพูใส่มือ
แล้วมันหอมต่างกันมากเลยนะอันนี้เป็นหอมแบบหอมแบบ lovely กับ shining blue แบบ shining blue คือแบบเป็นแบบสดใส กลางวันถ้าเป็น so sweet กลางคืนเป็นสีนี้ แพรรี่ชื่นชมบอสขอบคุณนะครับคุณแพรรี่ พี่แพรรี่แกน่ารัก เฮ้ยวันนี้มีคนหนีเที่ยวว่ะปื๊ดอิจฉาด้วยไปนั่ง ต้องเจอแม่นุ้ย แม่นุ้ยก็คือแบบ สายม่วนเนาะสายม่วนสายจอยวะ
เมตุนเมนุยมักจอยอยู่แล้ว
อะไรนะ
เมนุยมักจอยอยู่แล้วแกชอบเต้น
แล้วมักเต้นเตี๋ย แล้วกินบ้ายบอ แล้วกินบ้ายคือพยาบาลฟินแลนด์บอ เปิดด้อมบีบีป่ะ ขอบคุณนะครับ ด้อมเพื่อนกันอย่างนี้หรอ ด้อมเพื่อนกันอย่างนี้หรอทุกคน ด้อมเพื่อนด้อมอะไรอย่างนี้หรอ ว่า ไอ อะ ด้อมเพื่อน ด้อมเพื่อนได้ไหมครับใครเปิดด้อมเพื่อน เข้าไหม ผมชอบว่าด้อมเพื่อนดีกว่า ด้อมเฟือน ด้อมเฟือน ด้อมหมอนกรุ๊ป คือทำไมต้องเปิดด้อมหมางง คือว่าเบิ้งหมองนี่หมองนี่หมองเขาเพราะเบิ้งนี่เป็นแลนเบิ้งในด้อมให้ยังด้อมคือต้องเปิดในไหนในกลุ่มบ่หรือใน
ใน
จุดจุด
ได้หมดครับ
เขียว